แต่ว่าตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้แหละครับ แรงขึ้น โอ้โห ได้ตีซ้ำอีกทีนะครับ เราจะเหลือไหม โอ้โห มันตีอีก โอ้โห เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเหล่าเซนทุกท่านนะครับผู้ติดตามทุกคนแล้วก็คนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาจากการที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวตัว God Cloth Alias Mu นะครับผมก็เลยอยากเอามาจัดทีมเป็นทีมโล่ทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนทุกตัวนี่จะมี skill สร้างโล่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มอธิบายคร่าวๆด้วยตัวแรกที่จะใช้ในทีมนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนอย่างตัวแรกครับ Virgo อัศมิทานะครับเหมือน คลิปที่แล้วเลยนะครับทุกคนตัวนี้นอกจากจะ control เนียนๆนะครับพวกที่ใช้พลังงานเยอะเนี่ย จะแพ้ทางตัวนี้นะครับแล้วก็ มีโอกาสนะครับทำให้ศัตรูนะครับ เลี่ยงเอฟเฟกต์คืนชีพได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ skill passive นะครับ ถ้าสะสม stack ครบเนี่ยจะสร้างโล่ทั้งทีมได้ นิดนึงนะครับช่วยทำให้ทีมมีความอึดมากขึ้นอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับผมเป็นตัวระดับ EX นะครับทุกคน Athena Exclamation Holy นะครับตัวนี้หลักๆก็จะใช้เป็น skill ของ Alias Mu นะครับที่จะเปิดโล่เนาะถ้าโล่ถูกทำลายเลือดก็จะเด้งทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีใช้ skill มิโลนะครับไม่ก็ skill เอลเลียด้วยนะครับตามสถานการณ์นะครับผม คือถ้าแบบมีตัวล่องหนอย่าง Gemini Canon เราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัว damage โจมตีได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น Aries Shion นะครับทุกคนเป็นจากภาคหลักนะครับเคียวโกนะครับผมใส่ชุดเซอร์พีซเลยอันนี้หลักๆนะครับสร้างโล่ แล้วก็ skill Awake นะครับสร้างให้ตัวเองได้ด้วยแบบ auto แล้วก็ใช้ป้องกันให้เพื่อนด้วยอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับสะท้อน damage ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็โจมตีได้ด้วยนะครับถ้าแบบโดน damage เยอะๆแล้วเขาสะสม stack ได้เยอะๆแล้วนะครับถัดมาก็จะเป็น God Cross Arias Mu นะครับทุกคนตัวนี้เนี่ย โจมตีได้ช่วยโจมตีได้นะครับผมแล้วก็สร้างโล่ได้นะครับสมมติโมใช้โล่กับศัตรูนะครับแล้ว ศัตรูตัวนั้นเนี่ยไม่ได้สร้าง damage อะไรนะครับตัวที่ช้ากว่าศัตรูตัวที่โดนโล่มูเนี่ยเขาก็จะโดนเอฟเฟกต์ผนึกนะครับผมก็คือจะใช้พลังคอสโมหลักไม่ได้นะครับทุกคนเป็น Crystal Net นะครับเป็นใยแมงมุมเนาะที่ใช้กับปาปิยองนะครับอันนี้ skill นี้ก็มาปรากฏใน เวอร์ชันของ God Cross นะครับส่วนตัวของภาคหลักที่อยู่ภาคฮาเดสก็มีแค่ Crystal Wall นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นทอรัสฮัตการ์ดนะครับผมเป็นราศีพฤษภนะครับที่ อาจจะไม่ได้เห็นคนเล่นเยอะนะครับคลิปนี้ผมเอามาลงหน่อยละกันเพราะว่าตอนแรกผมลองเอาไปเล่นเนี่ยเอาตัวมูจากภาคหลักนะครับ มัน เหมือนไม่ได้ช่วยทีม <laughs> อะไรเลยนะครับผม เอาเป็นว่ามันตก meta แล้วแล้วกันนะครับ ตัวเอาฮัตการ์ดมาดีกว่านะครับ สะท้อน damage ได้ด้วยนะครับ turn ที่เป็นเลขคู่ turn 2 turn 4อะไรเงี้ย สะสม damage ก็จะสะท้อนไป ถ้าสะสมเยอะก็สะท้อนแรงนะครับ แล้วก็โจมตีได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ จะไปลดพวกอัตรา critical อัตรา damage เวทของศัตรูแทนนะครับ ขึ้นอยู่กับโล่ด้วยนะครับ ทุกคนถ้าทีมเรามีโล่เยอะเนี่ยเขาก็จะตีแรงขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็นี่ตัวสุดท้ายเลยครับ ตัวนี้ไม่มีไม่ได้นะครับ เสนาธิการกองทัพยมโลกแพนโดล่านะครับผม skill คืนชีพเพื่อนได้ด้วยนะครับผม แล้วก็สร้างโล่ได้ แล้วอันนี้ awake skill แล้วด้วยนะครับ ยิ่งแบบเพิ่มความอึดอีกนะครับผม สะสมโล่ได้เร็วขึ้นนะครับ คืนชีพให้ตัวเองได้ประมาณ 2-3 รอบเลยมั้งครับบอกเลยว่า พอคืนชีพเสร็จแล้วเนี่ย สร้างโล่ให้ทีมทั้งทีมด้วยนะครับ หนาด้วย บอกเลยว่าอึดมากนะครับ กว่าจะชนะได้เนี่ย ผมว่าอาจจะเป็น turn 4 turn 5นะครับ ขั้นต่ำเลยเนาะถัดมามาดูที่คอสโมกันหน่อยนะครับคอสโมเนี่ยเราจะใส่ตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเริ่มที่อัศมิตานะครับ เป็นแอสกาเบิร์นะครับ เน้นโจมตีนะครับผม อาเทนาเอ็กคาเมชั่นเหมือนกันใส่เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ทีมนี้ใช้พลังงานนิดหน่อยนะครับ ก็เลยให้ ชิออนแล้วกันใส่คอสโมมัดแฟรี่เพิ่มพลังงานนะครับ ถัดมานะครับก็อตมูนะครับผมใส่เป็นโจมตีเหมือนกันเนาะแล้วก็ ทอรัสขอใส่เป็นลดความเร็วเป้าหมายหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ สุดท้าย Pandora LC นะครับใส่เป็นฟิวเซียเพิ่มความอึดแล้วกันนะครับ ส่วนความเร็วผมขอให้ เวอร์โก้ไปเลยนะครับ 200 นะครับ จะได้เปิด skill control เนียนๆก่อนนะครับ แล้วก็เป็น Athena Exclamation เนาะจะได้เปิดโล่ให้เพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอทีม damage หนักๆเนี่ย เดี๋ยวเดี้ยงกันหมดนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมแล้วก็คอสโมและก็ความเร็วนะครับ ตัวนี้ทีมนี้จะไม่มีตัวระดับ SS เลยนะครับ จะมีสูงสุดก็แค่ EX นะครับ อย่าง Athena Exclamation เนาะ เออ มันก็ เอฟเฟกไม่รกหูรกตาดีนะครับ ถ้าเป็นแบบตัว SS ตัวใหม่ๆอะไรเงี้ย เปิด skill กันทีนะครับ โทรศัพท์นี่มี lag นะครับทุกคน อย่างตัวระดับ S บางตัวก็เอฟเฟกเยอะเหมือนกันนะครับ เช่นอัลบาฟิก้านะครับ พวกมานิกอนะครับ ดอกกุหลาบวิญญาณมาเนี่ย โอ้โห โทรศัพท์นี่ <laughs> lag เลยนะครับ โอเคครับทุกคนไปเลยแล้วกันนะครับ
夢のかけら大好きな人思い描いた愛の形はずっとずっと探し続けてララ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 涙よりも優しい歌を悲しみよりそのぬくも
เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมที่เราต้องมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ สมรภูมิในคลิปนี้ก็จะเป็นปราสาทที่ 10 นะครับ ปราสาทแคปิคอนเนาะผม ดูได้จากไหนนะครับ ดูจากรอยพื้นที่โดนผ่านะครับ น่าจะเป็นรอยที่โดนแคปิคอนชูล่าผ่าตอนสู้กับชิริวนะครับ ผ่าพื้นแตกนะครับ แต่ว่าฟันแขนชิริวไม่เข้านะครับทุกคน เขา เปลี่ยน map ใหม่แล้วนะครับอาเทนา ก็อดคอร์สนะครับ ย้ายเรามาเอลิเชียนแล้วนะครับทุกคนโอ้โห อยู่โลกดีๆไม่อยู่นะครับ พามาสวรรค์เฉยนะครับ โอเค เดี๋ยว ขอใช้ skill นี้ใส่ก็อดวัวเลยแล้วกันนะครับเพื่อ skill นี้ติดนะครับเขาจะได้โจมตีเรานอก turn ไม่ได้นะครับ โอ้โห แต่โชคร้ายนะครับ ไม่ติดนะครับทุกคน แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะใช้ skill ทะลวงวิญญาณเราไม่ได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ สังเกตเขาจะตีธรรมดานะครับผม ทีนี้วันนี้เราเล่นทีมโล่เนาะดังนั้น เราจะให้ก็อดมูนะครับใช้เปิดโล่เป็นหลักเลยนะครับ แต่ว่าเขามีทีมเขามีตัวน้ำแข็งด้วยนะครับ ผมจะให้ เปิดใช้ skill ของไอโอเลียไปก่อนนะครับ ทีนึงเนาะ เพราะว่าจะได้เอฟเฟกต์เลี่ยงควบคุมด้วยนะครับไอโอเลียตีไปเลยนะครับ ส่วนอีก 1 เม็ดพลังงานเนี่ยเดี๋ยวให้ก็อดมูเปิดนะครับผม อันเดบารันก็เอ้ยทอรัสอากาศก็ตีธรรมดาก็ได้นะครับ ไปครับ Lightning Plasma นะครับผมดูเอฟเฟกต์สายฟ้าโอเค เป็นอัมพาตไปแล้วนะครับสำหรับ เจ้าก็อดวัวนะครับ ทีนี้ถ้า turn ต่อไปเราติด skill แช่แข็งของก็อดคามิลนะครับ ตัวไอโอเลียเขาก็จะไม่โดนแช่นะครับผม เพราะว่า ได้เอฟเฟกต์เลี่ยงควบคุมแล้วนะครับ ถัดมานะครับตาม step เลยนะครับ ทีมโล่วันนี้นะครับผมก็จะให้ก็อดมูเอ้ย อาเทนาเอ็กคาเมชันนะครับ หรือว่ามูนั่นแหละนะครับผม เปิดโล่ให้ เวอร์โก้เราหน่อยแล้วกันนะครับ turn หน้าเราจะได้เปิด skill control ต่อนะครับ ดูจากชื่อคนนี้นะครับ ชื่อดินเฟนะครับผม ชื่อเหมือนชื่อ bot เลยนะครับ ไม่รู้เป็น bot หรือคนนะครับผม เดี๋ยวนี้เขาเอา bot มาเล่นโหมดนี้แล้วด้วยหรือเปล่านะครับ มีส่งสติกเกอร์ งงด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้ โอเคชิออนนะครับ เปิดโล่ให้แพนโดล่าก็ได้ครับทุกคน damage เขายัง ทำอะไรเราไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ อ่ะ skill นี้นะครับ ถ้าเราใช้ใส่ อาเทนานะครับผม แล้วถ้า turn ต่อไปเขาไม่สร้าง damage ให้เรานะครับ ตัวที่ช้ากว่าอาเทนาเนาะอย่างเช่นออเฟ่ลงไปถึงคามิวอ่ะเขาจะติด Crystal Net นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะว่า turn ที่2เนี่ยอาเทนาเขาจะโจมตีเราหรือว่าใช้ skill ใส่เพื่อนตัวเองนะครับ เดี๋ยวรอดูเนาะว่าจะติด Crystal Net ไหม ทีนี้ ผมขอโจมตีเดฟเทลอสก่อนเลยแล้วกันครับ ตัวนี้ damage แรงนะครับทุกคน ถึงแม้ว่า เขาจะโดนเราสะท้อน damage จากโล่ชิออนนะครับ แต่ว่าไม่ประมาทดีกว่านะครับอ่ะ ตัวสุดท้ายของ turn นี้นะครับทอรัส ผม ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่าตัวคามิวอ่ะมันจะมีตัวเลือกให้เรากดข้าม turn เพื่อให้ ตัวที่มันมีเครื่องหมายเนี่ยบนหัวของเวอร์โก้ครับ เหมือนเป็นตาแช่แข็งของคามิวนะครับผม ถ้าเรากดตรงนี้เนี่ย ทอรัสเราจะไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ แต่ว่า turn ต่อไปอ่ะเวอร์โก้จะไม่โดนแช่นะครับ ผมจะขอกดนะครับ เวอร์โก้เราจะได้ใช้ skill ได้นะครับ ใน turn ที่2เนาะนี่ระเบิดไปแล้วนะครับ damage เข้าทอรัสอันเดบารันเยอะอยู่นะครับผม เราก็สะท้อนมาเต็มที่เลยเนาะ โอเคครับเอาดูอาเทนานะครับ เขาจะโจมตีเห็นไหมครับทุกคนสังเกตดูนะครับ นี่เขาไม่ได้โจมตีไม่ได้สร้าง damage เราเนาะพวก เนปเทลอสนะครับออเฟ่ ทอรัสเนี่ยช้ากว่านะครับ ติด Crystal Net ไปแล้วนะครับ โดนผนึกคอสโมเนาะคอสโมไหนที่โดนผนึกนะครับ ตรงกลางเนี่ยครับ นี่เขาจะใช้ไม่ได้ไปหนึ่ง turn นะครับอ่ะทีนี้ เอาใช้ใส่ตัวไหนดีเนาะเอาทอรัสไปเลยแล้วกันนะครับ ซ้ำไปอีกนะครับ มึนงงไปอีกเรียบร้อยนะครับ เก็บไปแล้วกลายเป็นร่างวิญญาณนะครับผม โอ้ มูเราโดนกระชากวิญญาณนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถึง เราจะโดน damage ยังไงเรามีแพนโดล่าช่วยชุบนะครับผม ทีมนี้พอสู้ไหวอยู่นะครับ อ้าว มาแล้วครับทุกคน Galaxian Explosion ของ เดฟเทลอสเริ่มแรงแล้วนะครับ โอเคออเฟ่เขาเปิด skill อีกนะฮะ มูมา เดี๋ยว turn หน้าผมใช้มิโลเก็บเดฟเทลอสดีกว่านะครับ กางโล่ให้อ่ะฮัสการ์ดแล้วกัน ตัวเลือดน้อยสุดนะครับผม ชิริวเขาก็ไม่มีพลังงานเปิดโล่แล้วนะครับ ปึ้ม เรียบร้อยครับ เก็บอาเทนาไปแล้วนะครับ เหลือแต่ร่างวิญญาณ ก็โล่ กางให้โมแล้วกันนะครับแพนโดล่าเหลือเลือดเยอะอยู่นะครับผม โอเคครับ ทีนี้โม ใช้ใส่อาเทนาแล้วกันนะครับ เขาจะได้ติด Crystal Net อีกนะครับ turn ต่อไป เพราะว่าชอบเอฟเฟกต์ Crystal Net นะครับ สวยดีนะครับผม โอ้โหเขาก็โดนสะท้อน damage แรงเหมือนกันนะครับเดฟซิลอสจะตุยแล้วนะครับผม โอ้ย โอ้โหโม โดนเก็บไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ คืนชีพมานะครับผม มีตัวชุบนะครับ เห็นไหมครับ เวอร์โก้เรา ช่วยเพิ่มโล่หน่อยนะครับ โหไม่มีโล่ชิออนสะท้อนเดฟเทลอนนะครับ Turn หน้าเราต้องเก็บเดฟเทลอนนะครับผมอ่ะมู เพิ่มโล่ให้ อาเทนาเอ็กคาเมชั่นหน่อย เฮ้ยอาเทนา เขาเล่นอาเทนาเอ็กคาเมชั่นเราแน่เลยนะครับ สวยแล้วนะครับทุกคน มีตัวติดคริสตัลเนตไป3ตัวนะครับรอบนี้ อดใช้มิโล่เลยนะครับทุกคนใช้ไม่ทันนะครับถ้าอย่างนั้น ขอเก็บ ก็อตชิริวก่อนนะครับ เรียบร้อยครับทุกคนมา ทำ damage ช่วยทำ damage ได้ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเวอร์โก้นะครับ แต่ว่าตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้แหละครับ แรงขึ้นโอ้โหได้ตีซ้ำอีกทีนะครับเราจะเหลือไหม โอ้โห มันตีอีกโอ้โห โอเคยังพอไหวนะครับ มีโอกาสให้แพนโดล่าชุบชีวิตเพื่อนอยู่โอเคเขาเจาะโล่เราไม่เข้านะครับ เอ๊ะจากผมจะกางโล่เลยดีไหมกางโล่ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเดฟเทลอนเขาตีมาอีก มานะครับป้องกันแพนโดล่าก่อน มา มิโล่มาช่วยแล้ว เฮ้ย โดนแช่แข็งไหมโอเคไม่โดนนะครับรีบเก็บเดฟเทลอนเลยนะครับทุกคนสกาเลตนี่ด้วยถึกมาก โอเคนะครับตัวต่อไปเราจะใช้มิโล่ซ้ำนะครับ ปล่อยเดฟเทลอสไว้ไม่ได้นะครับผมอย่าโดนแช่แข็งนะครับโอเค รอดนะครับทุกคน โอเคยังมีโล่ชิออนนะครับโอ้ยดีนะครับที่ผมตัดสินใจถูกนะครับทุกคน ซึบโอเคครับสบายใจแล้วนะครับเก็บตัวนี้ไป <laughs> ทีนี้ก็ถึงที่เราเคาน์เตอร์แล้วนะครับ Stardust Revolution damage 120,000นะครับ อ่ะ เอาตัวไหนมาปิดเกมดีนะครับผม มาชิออนอีกชิออนมา เอาให้หลอนกันไปเลยนะครับ Stardust Revolution ร่างวิญญาณไปนะครับเรียบร้อย โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับแมตช์นี้ ดีนะครับที่ให้ชิออนป้องกันแพนโดล่าจาก damage ของเดฟเทลอสไว้ทันนะครับ ก็เลยช่วยชุบตัวอื่นมา พลิกเกมนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับทีมนี้นะครับผมว่าศึกเมื่อกี้ก็เล่นสนุกดีนะครับเกือบ มีพลิกไปพลิกมานะครับ เกือบเดี้ยงซะแล้วนะครับทีมผมก็ ถ้าอยากให้ผมลองจัดทีมไหนเนี่ยลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับบางทีผมก็คิดทีมไม่ออกนะครับทุกคน ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
静かに闇をかして歩いて歩いてみようと思う。ゆっくりでも近づける。